ดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในรายการ KLPPKS ร่วมกับรายการ จี โอ ที จี หรือเรียกได้ง่ายว่า Golden of กาก Google นะครับ เอ้ย
ทุย Game of the Golden นะฮะ
ครับเดี๋ยวตรงนี้ต้องใส่
อ่าฮะ
Sound Effect
ใส่ไปเถอะกูใส่ไม่มีตัวโหลด sound effect เลย
ให้เปล่า
เอามาแด่เอาทั้งโฟลเดอร์แล้วมึง
เฮ้ย ให้โฟลทั้งโฟลเดอร์ได้ที่ไหนเรา
เจสซี่บอกให้ทั้งโฟลเดอร์ไม่ก็นานเด้
เปล่า มันให้ไม่ได้
เอาแค่เสียงตอนเล่นแรกก็พอ
เจ๋งใช่ไหมล่ะ
เออ
น่าจะมาเผากระจก
เอา
โอ้ โอ้ เคร เฮ้ยล่อน
นี่เสก
แต่เราจะไม่ขุด
เพราะกูเสกใช่ไหม
นะ อะไร
เพราะกูเสกได้ใช่ไหมเลยไม่ขุด
เปล่า ผมมีซิงทัชไง
คือ
เอาไม่รู้เหรอซิงทัชอะ
คืออะไรวะ
ใช้ภาษาไทยอะดิ ไม่รู้
อืม
ซิงทัชก็ขุดแล้วเป็นบล็อกเดิม
อ๋อ ละมุนสัมผัสเอาง่าย
เออซิงทัช
ๆอยากได้โชคลาภมากว่ะ
เราก็ต้องลง
ดันเทียนดันเทียนดันเทียนอือหือกระตุกสุดยอดเลยว่ะ
บ้านเราไม่มีกระจกเลยเหรอ ต้องรอเผา
กระตุก เสกดิเออเสกได้
เสกได้ที่ไหน
มีทูเมนี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่มี
ลบไปแล้ว
อืม
จริงอ่ะ
อืม
จริงอ่ะ เออ frame rate ตก
ส- สงสัยป่ะ ทำไมขุดเมลอนเร็ว เอ้ย พัมกินเร็วกว่าเมลอน
อ่าอืมมีประสิทธิภาพใช่ไหม
อืม ไม่แต่มันก็ขุดเร็วไม่เท่ากันอยู่ดี
เอฟเฟกต์ อืม The Mission Bonus Tower Tower Defender The King Game Boss Rush Sky City Volcanic E
อืม โวคาลอยเหรอ
Illusion ทุย ฮัลโหลฮีโร่ อุ้ย
ต้องรอกระจกเผา
เฮ้ยสงสัยซื้อรอบนี้คุ้มดีว่ะ
ซื้ออะไร
ได้ยินฮะ Dungeon Defender ดี แอล ซี คุ้มเลย โคตรคุ้มอ่ะ อ่าร้อยห้าสิบ
พูดกับใคร
คุยกับพ่อ
เอาพ่อไม่ได้ซื้อให้เหรอ
อืมซื้อ ไอ้นี่พี่ พี่น็อตเขาซื้อให้ก่อนแล้วค่อยไอ้นี่ค่อยจ่ายเงินคืนทีหลัง New Mission Bonus แบบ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 
ไม่เหมือนผมอะซื้อให้เลยอะ
อื้อหือใช่สิ อื้อหือกดรัวจริง
ใครกดรัว
กูเนี่ยกดรัวกดซอยยิก ควงผิว
Herobrine is me.
มีเตรียมสิ โอ้โห
เราจะไปล่าท้าฮีโร่บายกันต่อ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการที่ โอ ที จี นะฮะ
ครับ ตอนนี้เราอยู่ในรายการ KLPPKS ครับ
ไม่ใช่ครับ ผิดเรื่องครับ
โอเคเสร็จ
เรื่อง นะฮะพี่ผมก็ได้ซื้อ นะฮะซื้อ ดี แอล ซี Dungeon Defender ให้นะฮะ
อ้าวก็ซื้อตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ
ฮะอันนี้มันเป็น ดี แอล ซี แบบอะไรมันปลดแบบฮีโร่ทุกตัวแบบได้ของหมดเลยอะเออ นะครับ นี่ได้ของดีนะ Ranger Countess Barbarian Serious อี วี คุณ
ขุดทิ้งให้หมดเลย
อืม Summon Jester มอง มองตรงเล่น summon นี่แหละนะฮะ กระตุกอะไรขออภัย
เอ้ย ตกใจ
นี่เราลองเอาอย่างเงี้ย next
ความหวัง
อ้าวชิบหายกูกูลืมซื้อ ช่างมัน นะครับเราจะมา
พี่นิกครับวันนี้เราจะมาร้องเพลงนะครับพี่นิกร้องเลยครับ
ร้องเพลงเลยครับ
ทำไมเผานานจังวะ
นะครับ next ฝึก
ไฟ
select start
เจอ
เราจะ custom
แต่เป็นคนเดียวที่ฉันจะรักฟังว่า
match
แล้วไฟมันหายไปไหนหมด
hot ใหญ่
ซื้อเกมด้วย
ไฟแค่นี้
โอ้
อืมบอกแล้วไงเธอซื้ออะไรที่เสียตังค์อย่าไปเล่น
ฮะอันนี้ได้ตัวอะไรหมดเลย
บอกว่าเสียตังค์อย่าไปเล่นเล่นทำไมเสียตังค์
เสียตังค์อย่าไปเล่น
<laughs> อ๋อ
เตอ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 ไม่รักใครเปาะ
โอ้ยอืด
พี่นิกบอกตุลสวย
ช่างมัน
ปึ๊บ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 
ไอ้นั่นไม่ขึ้นอ่ะขึ้นขึ้นขึ้นเดี๋ยวแม่นึกออกแล้วแม่โทรมา
นะฮะก็ได้อืดเรียบร้อยฮะอืดนะครับคุณจอร์ด
ครับคุณอิสระ
อิสระฮาตะครับชาเลนจ์อะไรเนี่ยโอ้โหมันด่าอะไรวะเนี่ย
อู้หลับ
แบบ
เพลงฮะ
นะคะ เออกดผิดกลับ
ก็เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวจบคลิปแต่เพียงเท่านี้โอเคสำหรับวันนี้เราก็ได้กระจกมาพอสมควรแล้วเดี๋ยวไปหาต่อนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับวันนี้วันที่ยี่สิบนะฮะเดือนสองทับสองห้าห้า